แบบนี้ไปดู bet ร้อยยี่บ้างครับ เอเข้ามา ไก่ขาวครับรู้เรื่องครับ โอ้โห ชุดไก่ขาวเต็มจอแบบนี้ครับ มาดูครับได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบ เลยนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ วันนี้มาดีมากๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาว pg slot กันด้วยนะครับ วันนี้เฮียเมากลับมาแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมไก่ชนนะครับ Rooster Rumble นะครับ มาดูนะครับว่าเกมไก่ชนวันนี้นะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมา auto ก่อนแล้วกันครับสิบไม้ครับไป เช็คหน้า เช็คตากันหน่อยนะครับ โอ้ตรงนี้วายมาดีเหลือเกินครับ ไหลต่อครับ โอ้โห วายสองสามมาเลยครับ รู้เรื่องครับชุดใหญ่ครับ super mega win แตกมาอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันห้าสิบเก้า เลยนะครับวันนี้มาดีจริงๆครับ ลุ้นตัวไหลต่อหน่อย สวยไหลไหม นี้ เอ เจ ครับ เยี่ยมครับ ก้าวเข้ามา A มาครับ โอ้ วายเล่นตรงนี้ครับ สวย มาครับ แปดร้อยยี่สิบห้าอองครับ โอ้โห เข้ามาอีกเจ็ดบาทครับ มาดีเลยครับชุดนี้ได้มาเท่าไหร่มาดูกันครับ เก้าร้อยเก้าสิบหก เลยนะครับ วันนี้ค่อนข้างแตกดีนะครับ พอสมควรนะ ไหลหรือเปล่า ไหลอยู่นะครับ สวยครับ ได้ฟรีหรือเปล่าครับ มาลุ้นครับ อ้าว ลุ้นอีกทีครับ อย่างดีนะ เมื่อกี้มีตัวเคลียร์มาให้นะครับ สวย ได้ลุ้นยาวๆอ่ะ ยังไม่โดนครับ ลุ้น A มานะครับ แถวแรกนะ เพื่อได้เล่นต่อยาวๆนะครับ ลุ้น A มาแถวแรกตัวเดียวนะครับ โอ้โห A ไม่โดนนะครับ ตรงนี้ได้มาเท่าไหร่มาดูครับ เก้าร้อยนะครับ สี่บาทเลยนะครับ อู้มาแล้วครับ ชุดใหญ่ครับ วันนี้ไม้เล็กนะครับ แตกดีมากนะครับ ไม้เริ่มต้นเรานะ อื้อหือ ได้มาชุดละพัน ชุดละพันนะครับ มาดูได้เท่าไหร่ตรงนี้ครับ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ดอีกนะครับ เข้ามาเพิ่มนะครับ อ่ะ แบบนี้ไปดู bet ร้อยยี่บ้างครับ เอเข้ามา ไก่ขาวครับรู้เรื่องครับโอ้โห ชุดไก่ขาวเต็มจอแบบนี้ครับมาดูครับได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบ เลยนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับวันนี้มาดีมากๆนะครับสำหรับไก่ชนนะครับ เอาละครับใครอยากชนะเกมไก่ชนเหมือนเฮียเมานะครับอยากได้ชุดไก่ขาวแบบนี้นะครับ super mega win นะ จัดไปเลยนะครับสำหรับเกมไก่ชนของค่าย พี จี นะครับกำลังรอทุกท่านอยู่นะครับ วันนี้เฮียเมาก็บวกมา หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะ ใครอยากได้แบบนี้ไปจัดกันเลยนะครับ เอาละครับวันนี้เฮียเมาและช่องเฮียปุ๊สาธุเก้าสิบเก้าก็ต้องขอลาท่านไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ